ทำ NEOLIFE ด้วยใจมุ่งมั่น ทำทุกวันไม่เคยหวั่นเลยนะ ถึงจะมีอุปสรรคนานา ไม่เคยนำพาเพื่อไขว่คว้าโอกาสทองก้าวต่อไปใจไฟปองเป็นเจ้าของกิจการ NEOLIFE ได้บุกเบิกมานา ให้เรามีการงานธุรกิจที่มั่นคง การประชุมก็ไม่เคยเว้นว่าง เพื่อปูทางให้เราสู่จุดหมาย มารำเรียนสิ่งที่ดีหลากหลาย ทุ่มเทใจกายอย่าให้สายเกินควร สู้ต่อไปทำต่อไปอย่าหวั่นไหวเรรวน คิดให้ดีทำให้ดีตามกระบวน และเราก็ควรจะยึดมั่นในจรรยาบรรณขอขอบคุณผู้แนะนำทุกท่าน ที่มาช่วยกันสร้างความฝันที่มั่นคง มาแบ่งปันประสบ
ค่ะ NEOLIFE สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ผู้จัดการก็มาที่ศูนย์กาญจนบุรีค่ะ ก็มีบุคคลที่สำคัญนะคะที่ท่านเห็นนี้นะคะอ่าท่านเป็นคนพิการตอนนี้ก็รับตำแหน่ง supervisor แล้วก็จะขึ้นตำแหน่งผู้จัดการแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอถามถามชื่อนิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อบุญมีครับ
ค่ะอ่าแล้วก็อาชีพอะไรเอ่ย
อาชีพขายลอตเตอรี่ครับ
อ่าอยู่ที่จังหวัด
เมืองกาญครับ
จ้าแล้วรู้จัก NEOLIFE ได้ยังไงคะ
ก็ก็ไม่มีคนมาติดต่อครับ
อืมมีคนมาแนะนำเนาะค่ะค่ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจทำ
โอเค
NEOLIFE
ก็เป็นเป็นเป็นโรคนิ่วในไต
อืมค่ะค่ะนิ่วในไตค่ะ
ครับ
ค่ะซื้อผลิตภัณฑ์ไปทานแล้วเป็นไงบ้าง
แล้วก็ ดีขึ้นครับ
อ๋อแต่ว่าก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทานติดต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะก็ถึงจะจะดีขึ้น
ดี ทาน ไป
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดเดือนครับ
อืมแล้วเรื่องรายได้ล่ะคะเป็นยังไงตอนนี้เรื่องรายได้จาก NEOLIFE
ดีครับดีครับ
ค่ะ
ดีครับ
ทำกี่เดือนคะขึ้นตำแหน่ง supervisor
ห้าเดือน
ห้าเดือน อ๋อ ค่ะค่ะสุดยอดสุดยอดห้าเดือนค่ะ แล้วก็คิดว่าคาดหวังยังไงกับ NEOLIFE อยากจะขึ้นตำแหน่งประธานสักกี่ปี
อยากขึ้นพอ
อ๋อ ขึ้นผอ
ปีหน้า
โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ ปีหน้าอืม
ปีหน้า
ค่ะค่ะก็แล้วอยากจะฝากอะไรไหมคะสำหรับ NEOLIFE ถ้ามีคนดูวิดีโอชุดนี้ฝากอะไรกับญาติพี่น้องไหม
ก็
มั่นใจไหมแค่ NEOLIFE
อยากจะบอกว่าทำนี้อูแรงดี มั่นคง
อืม
รายได้ดี
อืม
แล้วก็ สมุนไพรรักษาโรคดี
อืม
เป็นแล้วก็เป็นโรคเป็นโรคเบาหวานก็ดีความดังหัวใจ
อืม อืม
โรคไต โรคนิ้ว
อืม อืม
ดีขึ้นมากเลยแล้วก็ปวดหลัง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า แล้วตอนนี้ท่านมีรายได้จาก NEOLIFE อยู่ที่ประมาณเดือนละ
เดือนละประประมาณ
เอ่อ สามหมื่นสี่หมื่นได้ไหมคะ อ่า
ประมาณ สามหมื่น
โอ้โห สุดยอด สุดยอด ถ้าเป็นอาชีพอื่นหาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจาก NEOLIFE อ่า โอเคค่ะ
ศูนย์แปดสาม สามสามศูนย์เก้า สองสองห้าเจ็ด สองสองห้าเจ็ด ศูนย์แปดสาม สามศูนย์เก้า สองสองห้าเจ็ดชื่อบุญมีขายขายลอตเตอรี่อยู่เมืองกลาง
อ่า มั่นใจ NEOLIFE
มั่นใจครับเต็มร้อยครับ
NEOLIFE เยี่ยม
เยี่ยม
โอเคจ้ะ
เยี่ยม
อ่า